อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่าผู้ชายสามารถใส่สร้อยคอได้หรือไม่นะครับพี่น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิมะที่รักทุกท่านครับอิสลามนะครับส่งเสริมให้เราแต่งกาย สะอาดมิดชิดสุภาพเรียบร้อยและก็อนุญาตให้ใส่เครื่องประดับประดาทั้งหลายนะครับดังนั้นเครื่องประดับนะครับตัวเรานะครับบางอย่างก็เหมาะสำหรับพี่น้องมุสลิมะบางอย่างก็เหมาะสำหรับพี่น้องมุสลิมีนนะครับเครื่องประดับนะครับที่ผู้ชายสามารถใส่ได้ก็คือ1มีแหวนนะครับ2มีนาฬิกานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายสามารถใส่เครื่องประดับได้นะครับส่วนนะครับตุ้มหูนะครับเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงนะครับสร้อยมือเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงสร้อยคอก็เป็นเครื่องประดับของผู้หญิงนะครับดังนั้นนักวิชาการมองว่านะครับการใส่สร้อยคอเนี่ยนะครับเป็นเครื่องประดับสำหรับผู้หญิงนะครับก็เลยนะครับนึกถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านนั้นได้เคยสาปแช่งผู้ชายที่ชอบแต่งตัวเลียนแบบผู้หญิงไว้นะครับดังนั้นเมื่อนะครับ การใส่สร้อยคอเนี่ยเป็นการแต่งตัวของเพศหญิงของพี่น้องมุสลิมะนะครับถ้าผู้ชายไปแต่งตัวเลียนแบบแบบนี้นะครับมันจะเข้าข่ายการสาปแช่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นะครับไม่ชอบให้ผู้ชายนั้นนะครับไปแต่งกายเลียนแบบผู้หญิงเนี่ยนะครับดังนั้นกลายเป็นว่าฮุกกลมนะครับนักอุลามะนักปราชญ์มุสลิมนะครับก็เห็นพ้องว่านะครับ การใส่สร้อยคอสำหรับผู้ชายนั้นนะครับไม่เป็นที่อนุญาตให้ใส่นะครับแต่ผู้หญิงใส่ได้ไหมผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราแขวนคอแต่ไม่ได้สร้อยคอเช่นป้ายแขวนชื่อนะครับป้ายแขวนชื่อเรานะครับหรือว่าเราแขวนอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เป็นเครื่องประดับนะครับเช่นแผ่น ป้ายบัตรนักเรียนนะครับหรือว่าป้ายเข้าร่วมโครงการนะครับต่างๆแบบนี้นะครับเราสามารถแขวนได้หรือว่าเป็นสร้อยที่ไว้ใส่ไว้กับแว่นตาของเราและมีสายห้อยอยู่นะครับอันนี้เราสามารถใส่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องประดับนะครับเป็นสร้อยคอเครื่องประดับเนี่ยไม่อนุญาตให้ใส่นะครับเพราะว่าอิสลามมองว่าเนี่ยมันเป็นการแต่งกายที่เหมาะสมกับเพศหญิงมากกว่านะครับส่วนสิ่งใดบ้างล่ะนะครับที่ผู้ชายสามารถ ใช้เครื่องประดับได้ก็สามารถใส่แหวนได้นะครับใส่นาฬิกาได้นะครับถือว่าเป็นความเหมาะสมนะครับส่วนอื่นๆนั้นก็เป็นการแต่งกายแบบสตรีนะครับก็ให้พี่น้องมุสลิมแต่งไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ